ดีครับพี่น้อง
เสียง
อยู่ในช่องคุณหรรษาพาเลาะครับวันนี้
สี่คักคักสี่คนคักคัก
สุขีมัน
วันนี้อยู่หน้าห้านนะครับหน้าเวทีมรประถมบันเทิงศิลป์ครับ
สุขี
โรงเรียนบ้านเหล่าข้าว อำเภอสุน
พี่น้อง
อำเภอโพนไส้ครับ
โอ้ สุคน โอ้ สุคน
นี่ครับ ช่องรับเรื่องต่อก่อนครับพี่น้อง
เมาไปเนาะมาดามเตาบุญเนาะเมาเราจะไปหาแบงไม่แบงเราเด้อ
วันนี้ก็ประมาณตีสามกว่าๆครับ อ่าเพิ่งกระเทยร้อยเอ็ดพี่น้องทั้งคนไส้
นอนหลับนอนหลับให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อ มาฟังปฐม
ฟ้อนงามๆหลายคนครับนี่
นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้อง
นี่ครับ ช่วงรับเรื่องครับเมียทรยศครับปฐมบันเทิงศิลป์
ไม่เห็นสีนุ่มลุย
ทิพกาดาวยังวิมานทองอันสูงเด่
บรรยากาศครับ คนก็ยังหลายครับ งานนี้ชมฟรีครับพี่น้อง
น สถิตป่าแก้ววิมานลำแต่งลาย คิดฮอดแต่พี่อายชายไหมผู้มาแฝง เมื่อและวันนั้นคิดแต่ชายผู้คือสู้
ช่วงรับเรื่องครับตีสามกว่าๆกับตีสี่แล้วครับนี่
บ่อีดูผัวเขาลืมได้หายเปล่า บ่สนใจพระบาทเจ้าพ่อน้อยพ่อเม็ดงา
พี่น้องเอ้ยลูกเป็นเมียเจ้าฝ่าคือมีขายคนเห็น แต่นิสัยเกเร พบผู้ชายหลายสู่
นอ
ผู้เป็นแม่ดอกวันนี้ก็เห็นดีน้อโดย ดัง ฉันบอกคิดอีหยัง กาเม
ครับก็เป็นช่วงรับเรื่องนะครับนี่
สินเพิ่นว่าไว้ บ่มีได้
เตยไป หาหกเพลงแล้ว
ว่า สิฟัง
พอหันษาเพิ่งแต่เก็บร้านแล้วนะครับก็เลยมีโอกาสก็มานั่งฟังหมอลำครับ
นอ
โอ้ยมันอย่างเราคือบาดแต่หิวหน่อยหิวหน่อย
บ่น้อยได้มื้อนี้
แม่
นอนอนอเทสีลูกรักพะคะ
โอ้นอมันมาหน่อย
มื้อนี้ขายของกับพ่อหมันอยู่ครับพี่น้อง
มือนี่น่ะนะแม่ละล่อคอยขาวล่อคอย
คนหลายงานฟรีครับ คู่แข่งกับบ่หลายนำมื้อนี้
ว่าแผนการหลอกลวงพระชนจะสำเร็จหรือไม่
โอ้บรรยากาศไฟแสงสีไหม
เสด็จแม่เบคะ หัวใจลูกเขานี่ป่องแต่คนไม่เด้แม่
เป็นจัดคักจัดแน่เนาะ
กินก็กินบ่ได้
เออ
นอนก็นอนบ่ได้อาบน้ำมันก็อาบบ่ได้หัวใจตั้งแต่พระอ้วนนะเบคะ
เอาก็อาบก็ได้เนาะอากาศหนาวเมื่อคืนนี่หนาวเย็นแต่ว่าวันนี้หนาวร่ม
ใช่แล้วล่ะลุย
หนาวลมผมรัก
พระมเหสีเพคะ
จังไหนเนาะ
ไอเป็นจังไดมูนี่นอเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็หน้าบูดประจำเดือนมาเพราะปกติติเพคะ
ลุยเอ้ย
เออ
เจ้าน่ะเป็นสนมที่ดูใจเราที่สุดเลย
หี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 
ตอนเนี้ยนะ เราทั้งมีความสุขทั้งมีความทุกข์ได้ลุย
เอาคือว่าจังสันเสด็จแม่
ความความสุขเรื่องไหนลูก
เออทุกข์จังไหนสุขจังไหนเอา
สุขก็คือว่า สุขที่ได้รักกับอาคเดชจังได้ละแม่นะลุย
ได้รักกับชายสู้
เรื่องเรื่องความทุกข์
แล้วทุกข์เนี่ย อย่างนี้ออยเอาลูกที่เสด็จแม่ หัวบ่ใหญ่
แม่คะ ความทุกข์นั่นก็คือ อยากงานไหนก็ไม่ได้กินหน้านั้นนะแม่
โอ้ย มันบอกคืออดเขาอดน้ำลูกเข้าใจเย็นๆค่ะลูก
นะครับบรรยากาศ
ใจขาดก็หันเอียน
คนก็เริ่มทยอยเมื่อกันแล้วครับ
รอฟังจากท่านอำมาตย์ท่านอำมาตย์
คนที่อยู่สอดแจ้งกันหลายครับ
ช่วยด้วยพะยะค่ะ พระเมสีเกิดเรื่องใหญ่แล้วพะยะค่ะ ตอนนี้พระองค์ถูกหลอกทำลายพะยะค่ะพระเมสี
เอาคือท่านท่านสักก้อน
เสด็จพี่ไปค่ะ นี่มาจากตา มันเกิดอะไรขึ้นสภาพของเสด็จพี่ขึ้นแบบนี้นะฮะ
พระเมสี
เสด็จพี่
ในตอนที่พระองค์ออกไปคลองสร้างป่านั้นมีโจรป่าแอบลอบทำลายพระองค์ จึงให้สาหัสเท่าที่เห็นนี่แหละพะยะค่ะตอนนี้พระองค์เสียพระโลหิตไปมากพระมเหสีอย่าเฝ้าเบาอย่างเลยพาพระองค์ไปรักษาก่อนเถิดพะยะค่ะ
แม่นผู้ใดจัง
ไปตัดสั่งให้หมอหลวงมารักษาพระองค์ในตอนนี้เลยเถิดพะยะค่ะ
ผู้ใดจังช่างบังอาจทำร้ายเสด็จพี่ในเช่นนี้นะฮะ
โจรพะยะค่ะโจรพะยะค่ะ
เสด็จพี่
สวัสดีด้วยพี่ประตู ช่วยด้วยพะยะค่ะเอา
เลียดเลียดเลียด ฉันอยากเลียดไหมคะเด็ก
แมนพะยะค่ะเรียกพะยะค่ะ
วิ่งเรียก
เราอย่าเลียดเนี่ยมาสาตา
พะยะค่ะ
ท่านเข้าใจผิดอย่างหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่มาตรฐานส่วนตัวของเราบอกเป็นห้องพยาบาลหรือว่าหมอหลวง ไปซะ จงนำตัวโออนุชิตไปรักษาที่ไหนก็ไป แต่ไม่ไปที่นี่ไว้ไป
พระมเหสีก็ว่าจังสั้นพะยะค่ะเดี๋ยวก่อนพะยะค่ะ
โอ้ยเป็นพ่อมา
ซอยพระองค์ก่อนพะยะค่ะพระมเหสี
พระกาพี่ลูกไหนฮะบรักษาผัวเลย
เสด็จพะยะค่ะ
ป้อมสันวิ่งเรียก
ซอยพระองค์ก่อนเนี่ยพะยะค่ะ
อำมาตย์จ้าท่านคงได้ยินมาเห็นสีตากันบอกไปเลยจะโอโออนุชิตไปรักษาใจกระเชิญแต่ต้องมาเป็นที่นี่เข้าใจบอกเว้ยเขาอยากเลือด
เสด็จแม่กับยานเรียกคือกันบ่พะยะค่ะ โธ่ ใจลายสิ้นดี นี่แหละเนาะ ผู้ยิ่งมักง่ายใจสวนของไหลสู่จะลืมภาษาวามีคนที่น้ำกันแท้ๆเอาละ เห็นที่เรื่องนี้สิเป็นเรื่องเล่นๆซะแล้ว โตแล้วเองเอา
พอฮะ
แจำจัง
โอ้
มาจากไหนล่ะลูก
ลูกเป็นห่วงพ่อลูกก็เลยนั่งก่อนพ่อมาฮะ
จำจันเอ๊ะ เห็นที่เรื่องนี้สิเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้วลูกหลาน หลังจากที่พระองค์หายจากพระประชวร โตพ่อเองนี่สิเป็นคนกราบทูลให้พระองค์ได้รับรู้มาทุกอย่างเอง ส่วนโตเจ้าให้รีบกลับบ้านของเราไป เพื่อไปฝึกฝนครอบครัวของเขาให้เข้มแข็งเอาไว้เห็นที่ครอบครัวของเขาในเทือนี้สิตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะลูกหลานไป
สบายมากครับพ่อ
พาพระองค์ไปรักษากันเถอะไปเร็ว
พระองค์ขึ้นหลังมอมฉันเลย
เอาละครับพี่น้อง ในช่วงเต้ยนะครับ
โอ้
พระองค์
สงสารองค์กษัตริย์เจ้า บ่พันเห็นการสู้ โอ้ยบ่หูโตว่ามีแก้วเมียท่านหลายทาง พี่น้องเอ้ยเพิ่นนั้นหันไว้ข้างเดินย่างกายนี้บ่อะไรสามีท่านเธอพอหน่อย โอ้ยมันมาจนใจค่อยผู้คนกลางเลยมางต่อ
บรรยากาศล่ำเลียงครับประถมบันเทิงศิลป์ สุดยอด
เฮ็ดจังไดน้อพ่อ อุหัวใจเทือนนี้จนสะอื้นคืนโคม บ่สมเฮาน้องวายทวินอยู่เหนือหัวนางสั่งเป็นเวียนวนเลื่อนลอยพ้อยเวน สั่งมาเป็นยิงสัวลืมตัวเอาผัวใหม่ ปากบ่ออกบอกบ่ได้ สงสารไทยท่านพญาเนนอ
ช่องคุณหรรษาพาเลาะครับพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้าน
จังในทางแม่เมืองบริลำและพี่น้องอยากให้ตายอีกตำยามากไกลไปเฮา
เล่าเขา ตำบลยางคำอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กับงานบวชนาคต่อนะครับ
เอาไปรักษาห้องหมอหลวงนี่ตำหนักส่วนโตของเฮาอามาตย์เข้าใจอย่างผิดบ่
ปฐมประจำปีครับนี่ครับ
คืออาบสลาลงป่ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นเดินยังเซินจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกินดาวจนว่าลืมขา
ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ เดี๋ยวเราชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ